สวัสดีครับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องเพื่อนร่วมห้องครับ ผมอยู่ที่ AIS Telewiz สาขาจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ผมจะมารับเครื่อง iPhone 12 Pro นะครับ ที่ผมได้สั่งจองไว้ เมื่อตั้งแต่ ล็อตแรกที่วางจำหน่ายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ
30กับ42 ครบนะคะ
โอเคครับ ผมได้ซื้อ iPhone 12 Pro นะครับ 128 กิก นี่เป็นเซตของแถมนะครับ ที่ทางร้านได้มอบให้นะครับ ก็จะมีเป็น ตัวลำโพงบลูทูธนะครับ แล้วก็เซต Accessory นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังเคส หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาในกล่องครับ เดี๋ยวไปรีวิวอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น power bank นะครับ แบบ wireless นะครับ ในเซตของแถมกล่องนี้ก็จะมี เป็นหูฟังนะครับ แบบสายนะครับ หูฟังแบบ wireless คล้ายๆ AirPods นะครับ แล้วก็ มีเคส มีหัวชาร์จนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จให้ อันนี้ลำโพงบลูทูธ ก็จะเป็นรุ่นมินินะครับ ก็รวมๆแล้วทั้งเซตนี้ที่เป็นของแถมก็จะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ
มันกันกระแทกได้ ฟิล์มนี่ไม่ต้องติดยาก ยังไม่ติดฟิล์มอยู่
มีผมมีมาอยู่ นี่เป็น iPhone 12 Pro 128 กิกนะครับ ที่ผมซื้อ กับทาง AIS Shop นะครับ ในราคา 36,900 บาทนะครับ ก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ถ้ามีซิมของ AIS นะครับ ก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็จะลดไปอีก 1,000 บาทนะครับ ผมเลือกเป็นสี Pacific Blue นะครับ
ว่ามันจะเข้าไหมมีโควต้าให้สั่งไหม 11มันเหลือ 11 Pro Max 64 กิกเหลือเครื่องเปล่า ไม่มีเครื่องเป็น
เดี๋ยวจะบอกวิธีเช็คตัวเครื่องคร่าวๆนะครับ ในการรับเครื่องนะครับ ว่าเราต้องดูส่วนไหนตรงไหนบ้างนะครับ
ต้องต่อ
ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ว่ามีร่องรอยของการขูดหรือขีดหรืออะไรที่รู้สึกแปลกๆตานะครับสำหรับเครื่องใหม่บ้างนะครับ ก็ดูให้รอบๆตัวเครื่องเลย
มันบาง
ว่ามีตำหนิหรืออะไรที่รู้สึกผิดปกตินะครับ ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็มาดูที่เลนส์กล้องครับ ว่ามีฝุ่นไหมนะครับ หรือมีจุดตำหนิอะไรตรงเลนส์กล้องนะครับ
ไม่มีผ้าเช็ดเลนส์นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเลนส์หรืออะไร
ภายในกล่องก็จะมีคู่มือครับ แล้วก็สายชาร์จให้1เส้นนะครับ ไม่มีหัวชาร์จนะครับ ให้เราซื้อเอง แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ รายละเอียดในคู่มือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Apple 1 อันนะครับ
หัวเว่ยมัน เดี๋ยวให้น้องดูให้ แจ้งน้องเลย
หากเราพบความผิดปกติที่เลนส์กล้องนะครับ มีฝุ่นหรือคราบอะไรนะครับ เราลองใช้ผ้านะครับ เช็ดดูนะครับ ว่ามันรอยนั้นออกไหม นะครับ ถ้าไม่ออกหรือมีตำหนิอะไรนะครับ เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับว่าเครื่องนี้มีตำหนิในเลนส์กล้องนะครับ อาจจะเป็นฝุ่นในเลนส์กล้องหรือ เป็นรอยแตกหรือรายละเอียดตัวเครื่องไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อหลังจากเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้พนักงานนะครับ เปิดภายในตัวเครื่องให้เราเช็คด้านในนะครับ ว่าซอฟต์แวร์สมบูรณ์ไหม ด้านในตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ
นานๆทำทีเลยลืม
อีกสีอะไรขออนุญาตนะคะ วิสีเดียวกันหนูเลย
หลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ หรือ แอปที่เข้าเว็บนะครับ เพื่อเช็ค Dead Pixel นะครับ เช็ค Dead Pixel นั้นเพื่อดูว่า สีและการแสดงผลของสีนั้น สมบูรณ์ถูกต้องหรือไม่นะครับ
ตัวไหนคะ
เมื่อเช็ค Dead Pixel เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มา เช็คเรื่องเสียงนะครับ ว่าออกลำโพง ครบไหมนะครับ มีเสียงแตกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาที่เช็คเรื่องกล้องครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานปกติไหม ลองกดซูมหรือกดถ่ายระยะของเลนส์ดูนะครับ ว่าเลนส์ ซูม เลนส์วายหรือเลนส์อะไรต่างๆนั้นปกติดีไหมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น แอปบันทึกเสียงนะครับ ลองอัดเสียงดูนะครับ ว่าเสียงเข้าหรือไมค์ปกติไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเข้าเสียงออก
โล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 
เมื่อเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็ครอบๆตัวเครื่องนะครับ อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะรับเครื่องกลับบ้านนะครับ หากพบรอยตำหนิก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อทำการ เปลี่ยนเครื่องหรือส่งเคลมต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถเม้นไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสดงความคิดเห็นหรือติชมนะครับ เราก็พร้อมยินดีจะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมคลิปจนจบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ